รันkoi today.com วันนี้ผมก็จะขอมาทำหน้าที่สาธิตการใช้ปั้มลมนะฮะ ปั้มลมขนาด 50 ลิตรต่อนาทีกับแท่งอากาศของ Airstone นะฮะแท่งอากาศที่เป็นสายยางรุ่นใหม่แท่งอากาศนี่ผลิตจากเกาหลีนะครับเนื้อยางรุ่นใหม่ ส่วนแกนกลางหรือว่าเหล็กนี่ก็คือผลิตจากทองเหลืองการ ประกอบนี่ผมเคยสาธิตไปครั้งแล้วนะฮะ วันนี้ผมอยากจะ ให้ดูว่าไอ้ปั้มลมขนาด 50 ลิตรต่อนาทีของยี่ห้อ Sato นะครับยี่ห้อ Sato แอร์ปั๊มเนี่ยที่ผมเลือกมาสาธิตกับแอร์สโตแท่ง Airstone เนี่ยโดยการ flow rate ลมที่ 50 ลิตรต่อนาทีเนี่ยจะสามารถ ขับดันแท่งอากาศขนาด 1 เมตร ให้มีฟองอากาศ เต็มท่อได้ไหมบางคนบอกว่าโอ้ ปั๊มขนาด 50 ลิตรต่อนาทีไม่น่าจะใช้กับแท่งอากาศของ Airstone ได้วันนี้ผมก็ออกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่มีการตัดต่อนะครับเนี่ยผมอยากให้ดูเนี่ยครับที่ความลึกที่ระดับเมตร40นะครับบ่อนี้ที่เราสาธิตเมตร40แท่งอากาศออกมาไล่ผิวหน้าน้ำฟูฟ้าเลยครับนะฮะฉะนั้น สรุปได้เลยว่า5ปั๊ม Sato ขนาด 50 ลิตรต่อนาทีเดียวกับแท่งอากาศของ Airstone เนี่ยขับลมออก ได้แน่นอนนะเดี๋ยวผมจะหา เพื่อไม่ให้เป็นคิดว่าเป็นการตัดต่อ ผมยกให้ดูเลยนะฮะ ครับผมนี่ครับ ครับเนี่ยฮะ นะฮะของจริงนะครับของ Airstone แท่ง1 เมตรด้วยความลึก นี่ฮะ ตอนนี้ผมอยากจะให้ดูอะไรที่เป็นพิเศษก็คือนี่สมมติว่า แท่งอากาศของ Airstone ยางรุ่นใหม่เนี่ยมันจะให้ฟองอากาศที่เป็นลักษณะอย่างเนี้ย เรียกอะไรไม่ถูก เรียกว่าเม็ดไข่ปลากันแล้วกันนะฮะมันจะเป็นฟองอากาศเหมือนเม็ดไข่ปลามันจะให้เม็ดที่เรียงตัวสม่ำเสมอนะฮะดูสังเกตฟองนะฮะ ให้เห็นชัดๆจะให้เป็นเม็ดกลมๆขนาดเนี้ย ใส่ยางรุ่นใหม่ นะฮะเม็ดจะเรียงตัวสวยมากการไล่ผิวหน้าน้ำก็ทำได้ดี นะฮะ นี่ผมจะปล่อยกลับลงไปเลยครับที่ความลึกเมตร40สำหรับบ่อนี้ดูซิว่า ลมจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่า นะฮะ ครับผมกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ที่ความลึกเมตร40ฉะนั้นก็สรุปได้เลยนะครับว่าปั้ม Sato ที่ ว่า อัตราการจ่ายลม 50 ลิตรต่อนาทีซึ่งกินไฟน้อยมากเนี่ย มันก็สามารถขับแท่งอากาศของ Airstone ได้แต่นี้พอเรามาใช้ปั๊มขนาดเนี่ยหนึ่งที่ ผลที่ตามมาก็คือหนึ่งค่าไฟของเราเนี่ยของเจ้าของบ่อเนี่ยเราที่เราใช้กันนะมันก็จะลดลงไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มขนาดใหญ่ๆมาขับมันซึ่งมันกินไฟนะฮะปั้มลมขนาด 50 ลิตรของ Sato ตัวนี้เอาอยู่ครับผม